นี่มันกัดอันนี้
เอาละครับ
ไอ้ยา
ตอนนี้คนหนีแห้วเอาครับเอาละครับได้ช็อตเด็ดอีกโอ้ยเกือบ
เกือบเกือบเกือบ เกือบเกือบโอ้โหพี่กุ้งนั้นขึ้นเพียบเลยอะ ไม่ตีอะพี่ตีหน่อยดิ <laughs> โดนกดดันชิบเป่งเลย
เอาเลยครับ
เออเอาไง
เอาเลยครับ เอา
นี่นะสวยงาม ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับเดี๋ยวชาร์จนะครับ ไม่ชาร์จโดนถีบนะครับ อย่าเกือบ โอ้โหเอาทุกเหลี่ยมทุกมุมเลยอะ อาเชษ โดนเอาคืนทุกเหลี่ยมทุกมุมเลยอะ อะ โดนเอาคืนทุกเหลี่ยมทุกมุมทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะโอ้โหอัดวิดีโอส่งด้วย โอ้ถ่ายตูดด้วยดูดิ
Actionlure1 เหยื่อเป็นร้อย
ตกลงรับสภาพเหรอนี่
แล้วแต่ว่า
ใช้โควต้าไปเยอะ
เหนื่อย ช่อนน่ะตกเมื่อไหร่ก็ได้พี่แต่ไม่ใช่วันนี้เข้าใจป่ะ
ตกลงวันนี้แห้วไหม
ฮะ วันนี้เหรอ พี่จะพูดดังอายเขา อายจริงนะเนี่ย โอ้โห